สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านหลังใหม่ของ Ducati Thailand ครับ เรามาเจอกันในบรรยากาศใหม่นะครับ และวันนี้เป็นแบบ Virtual Launch นะครับ ผมอยู่ที่ Headquarter ของ Ducati Thailand ครับ ที่นี่เป็น Flagship Showroom สาขาสุวรรณภูมินะครับ ซึ่งเป็นโชว์รูมที่ใหญ่ที่สุดของเรา มีพื้นที่มากกว่า 1,000 ตารางเมตรเลยครับ ผมในฐานะทีมผู้บริหารของบริษัทโมโตเร่อิตาเลียโนจำกัด มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะประกาศให้ทราบว่า ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป เรามีความพร้อมที่จะดูแลลูกค้าในฐานะที่เราเป็นผู้นำเข้าและผู้จัดจำหน่ายดูคาติอย่างเป็นทางการในประเทศไทยครับ เราได้มีการทำงานอย่างใกล้ชิดกับทางดูคาติเอเชียแปซิฟิกและดูคาติมอเตอร์ในการเตรียมความพร้อมสำหรับความท้าทายครั้งใหม่ ที่จะดูแลลูกค้ามากกว่า 12,000 รายในประเทศไทยนะครับด้วยชื่อเสียงของแบรนด์ดูคาติบ้านหลังใหม่ของเรานะครับทีมผู้บริหารและทีมงาน เรามั่นใจครับว่าจะดูแลลูกค้าดูคาติในประเทศไทยได้เป็นอย่างดีครับ
I'm very happy about our new partnership here in Thailand together with Motore Italiano, and I'm very proud to unveil the very first showroom here at Suvarnabhumi in Bangkok. The team of Motore Italiano has a very deep know-how about the customer needs of today, thanks to their experience as the importer of Audi in Thailand. And this state-of-the-art showroom here is the proof of it. For Ducati, Thailand has always been its second home. Just last week, we celebrated 10 years of successful manufacturing here in our plant in Rayong. This new partnership will further strengthen Ducati in Thailand and will provide the customer experience for which Ducati is known all around the world. The team of Motore Italiano consists of passionate motorcyclists who love our brand and deeply know our products in detail. So I wish to welcome Khun Grisnakorn and Khun Dom into the Ducati family, and on behalf of Ducati, I welcome them into our family.
สำหรับแผนปฏิบัติการเชิงรุกนะครับเพื่อสร้างแบรนด์ดูคาติให้แข็งแกร่งเนี่ยนะครับในช่วงแรกเราจะมุ่งไปที่การยกระดับคุณภาพ 4 ด้านด้วยกันนะครับเพื่อสร้างมาตรฐานใหม่ของดูคาติและสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า กลยุทธ์หลักที่เราให้ความสำคัญนะครับคืออันที่ 1 คือในเรื่องของคุณภาพของการบริการหลังการขาย ซึ่งอันนี้ถือเป็นหัวใจของการทำธุรกิจ เรื่องที่ 2 จะเป็นความพร้อมของเครือข่ายโชว์รูมและศูนย์บริการนะครับ ซึ่งเราคิดว่าน่าจะครอบคลุมพื้นที่ในการดูแลลูกค้านะครับ เรื่องที่ 3 จะเป็น Product ครับ ต้องบอกว่าเรามี Product Variety ที่หลากหลายนะครับ และที่สำคัญก็คือราคาที่สมเหตุผลครับ เรื่องที่ 4 สำคัญครับ เป็นเรื่องของ Marketing นะครับ เรามีแผนการตลาดและแผนการสื่อสารที่มีสีสันนะครับ ที่น่าจะสร้างความตื่นเต้นและโดนใจทั้งลูกค้าและแฟนๆของ Ducati ครับ โชว์รูมและศูนย์บริการ Ducati Bangkok สาขาสุวรรณภูมินะครับ ถูกวางคอนเซ็ปต์ภายใต้พื้นที่มากกว่า 1,000 ตารางเมตร พื้นที่โชว์รูมใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่นี่แหละครับจะกลายเป็นที่ hangout แห่งใหม่ของสาวกดูคาติ เราพร้อมต้อนรับไรเดอร์ที่มีความชื่นชอบแบรนด์ดูคาติ เราสามารถจัดแสดงมอเตอร์ไซค์ได้มากถึง 30 คัน และมีรถมอเตอร์ไซค์พร้อมให้ทดลองขับครบทุกรุ่นครับ คุณภาพการบริการหลังการขายเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งนะครับในการที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าดูคาติ 3 year warranty ไม่จำกัดระยะทาง อันนี้เป็นการรับประกันคุณภาพที่สูงสุดของดูคาติในประเทศไทยกับรถใหม่ทุกคันครับ Welcome Home Package ที่เรา Tailor Made ให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์และการใช้งานรถในหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นสาย touring หรือสายจอดก็ตาม เรามีการปรับโครงสร้างราคาอะไหล่ให้มีความเหมาะสม เรามีสต็อกอะไหล่มูลค่ามากกว่า 10 ล้าน ที่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าในปัจจุบันครับ ที่ Ducati Bangkok นะครับทุกสาขาของเราเนี่ยเราติดตั้งเครื่องมืออุปกรณ์ครบครัน เพียบพร้อมไปด้วยเทคโนโลยี ช่างเทคนิคได้รับการอบรมตามมาตรฐานของดูคาติให้สามารถตรวจวิเคราะห์ได้อย่างแม่นยำ ด้วยโปรแกรมในการตรวจสอบ Ducati Diagnosis System 3.0 หรือที่เรียกว่า DDS 3.0 เราตรวจสอบระบบการทำงานอิเล็กทรอนิกส์ของตัวรถ และอัปเกรดซอฟต์แวร์สำหรับใช้ขับขี่ในสนาม และสามารถซ่อมบำรุงให้เป็นไปตามมาตรฐานของแบรนด์ดูคาติครับ Ducati Thailand ของเรานะครับพร้อมรองรับลูกค้าทั้งกรุงเทพและต่างจังหวัดนะครับซึ่งบอกว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ครับเรามีเปิดพร้อมกันถึง 6 โชว์รูมด้วยกัน โดยมี Ducati Bangkok 2 สาขานะครับก็คือที่แรกคือที่ดูคาติสาขาสุวรรณภูมิ และที่2นะครับอยู่ที่ถนนประดิษฐ์มนูธรรม ซึ่งอยู่ที่ชั้น 4 ของ Audi Center Thailand อันนี้เป็นการประสานงานและการทำงานร่วมกันระหว่าง Audi กับ Ducati และ 4 สาขาต่างจังหวัดที่พร้อมให้บริการภายในเดือนกรกฎาคมนี้ ก็จะมีที่พิษณุโลก ลพบุรี หาดใหญ่ และภูเก็ตครับ เรามีเป้าหมายนะครับในการขยายสาขาให้กลายเป็น 10 โชว์รูมนะครับและ 10 ศูนย์บริการภายในสิ้นปีนี้นะครับซึ่งแน่นอนครับว่าเราจะมีในกรุงเทพอีก 2 สาขา เรามีที่ภาคเหนืออีก และที่ภาคตะวันออกเพิ่มขึ้นมาอีกครับ และอีกหนึ่งกลยุทธ์สำคัญของ Ducati Thailand ในเรื่องของการปรับตำแหน่งทางการตลาดด้านผลิตภัณฑ์นะครับ ภายใต้แนวความคิดหรือที่เรียกว่าคอนเซปต์ของ Sport Touring Offensive เพื่อขยาย segment ให้ครอบคลุมการขับขี่ทั้ง On Road และ Off Road นะครับ ต้องบอกว่า DNA ของ Ducati เป็นความสปอร์ตนะครับ เราได้ apply ความเป็นสปอร์ต Ducati อันนี้ลงมาในทุกๆรุ่นนะครับ เราได้รับแรงบันดาลใจจากสนามแข่ง ความสมบูรณ์ทางเทคโนโลยี โดยมุ่งเติมความหลากหลาย เพื่อให้ตรงกับไลฟ์สไตล์ของลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นการออกทริป หรือการใช้งานในชีวิตประจำวัน โดยได้มีการทำงานร่วมกับทีมพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างใกล้ชิด พร้อมการปรับโครงสร้างราคาครั้งสำคัญนะครับ เราคัดสรรรุ่นที่เหมาะสมในราคาที่จับต้องได้ พร้อมเปิดตัวราคา Ducati Scrambler เริ่มต้นเพียง 349,000 บาทเท่านั้นครับ ความหลากหลายของรุ่นรถที่มีมากถึง 9 Family นะครับ เราครอบคลุมความต้องการของลูกค้าในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นสายสปอร์ตได้แก่ Super Sport S Street Fighter หรือ Panigale สาย Sport Touring ได้แก่ Multistrada Hypermotard สาย Cruiser ได้แก่ Devil X Devil สาย Lifestyle ได้แก่ Scrambler Ducati และสาย Naked Roadster ได้แก่ Monster ครับ ซึ่งจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่มีการเปิดตัวใหม่ ลูกค้าทุกคนมั่นใจได้กับ Ducati ด้วย warranty รับประกันคุณภาพตัวรถ 3 ปี ไม่จำกัดระยะทางครับ กลยุทธ์ในการตลาดในยุค New Normal เนี่ยนะครับเราได้มีการวางแผน online marketing ไว้อย่างครบ loop และแผนการเข้าถึงฐานลูกค้าที่ชื่นชอบ Ducati จาก Facebook กว่า 600,000 คนนะครับ โดยได้เตรียมกิจกรรมทางการตลาดเพื่อสร้างสีสัน เมื่อสถานการณ์โควิดคลี่คลายนะครับทั้ง Riding Event ระดับประเทศและ Micro Event สำหรับ dealer ทุกๆ เดือนนะครับ Community Riding ทำให้การขี่มอเตอร์ไซค์เป็นอีกหนึ่ง culture ที่ได้รับความนิยมในวงกว้าง และเพื่อเพิ่มประสบการณ์ให้กับลูกค้าสามารถทดลอง Test Ride ได้ที่โชว์รูมทุกสาขาครับ ผมขอแนะนำทีมผู้บริหารของ Ducati Thailand อีกท่านหนึ่งนะครับ มารับช่วงต่อในช่วงของโชว์รูมทัวร์ต้องบอกว่าผู้บริหารท่านนี้มีประสบการณ์มาอย่างยาวนานกับ Big Bike นะครับและเป็นผู้ที่มีส่วนช่วยทำให้ตลาด Big Bike ในประเทศไทยเจริญเติบโตขึ้นนะครับเรายินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมงานกับผู้บริหารท่านนี้ครับ ขอเชิญพบกับกรรมการผู้จัดการบริษัทโมโทเรเตเลโนจำกัด Ducati Thailand คุณดอมเหตระกูลครับ
ขอบคุณมากครับพี่ตั้มกฤษณกรครับ แล้วก็ขอสวัสดีลูกค้า Ducati Thailand ทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Ducati Bangkok สุวรรณภูมินะครับ ที่นี่ก็จะเป็น ที่ที่เรียกว่าใหญ่มากๆสำหรับโชว์รูมดูคาติของเรามีเนื้อที่กว่า 1,000 ตารางเมตรนะครับและแน่นอนครับสำหรับตัวดูคาติเองก็เป็น รถจักรยานยนต์สัญชาติอิตาเลียนที่มีประวัติการแข่งขันที่ยาวนานนะครับเริ่มต้นในปี 1926 ซึ่งอีกไม่นานนี้ก็จะครบ 100 ปีแล้ว สำหรับการแข่งขันที่โชกโชนยาวนานก็ทำให้เขาได้พัฒนาเรื่องของสมรรถนะของรถนะครับมีการพัฒนาเรื่องของเทคโนโลยีที่ทันสมัยรวมไปถึงงานดีไซน์ที่สวยงาม ตรงจุดนี้ครับเป็นจุดแรกเมื่อทุกท่านมาถึงดูคาติแบงคอกสุวรรณภูมินะครับในส่วนนี้เราเรียกกันว่า Direct Service Reception นะครับจุดนี้จะเป็นจุดที่อำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าที่จะนำรถไม่ว่าจะเป็นการเข้ามา service เล็กๆน้อยๆหรือว่าซ่อมนะครับเราจะมี bay ที่เอาไว้ ประเมินอาการนะครับสำหรับ ลูกค้าที่เข้ามาติดต่อที่นี่โดยจะมีน้องๆทีมงานคอยให้การต้อนรับอยู่ตลอดเวลานะครับนอกจากนั้นแล้วเราก็ยังมี merchandising เล็กๆน้อยๆนะครับที่อยู่ทางด้านหลังนี้ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งรถจักรยานยนต์คันโปรดเสื้อผ้าต่างๆนะครับสินค้าเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์แต่ ตรงนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นเดี๋ยวผมจะพาแฟนๆ Ducati Thailand ทุกคนนะครับขึ้นไปชมความยิ่งใหญ่ของดูคาติแบงคอกสุวรรณภูมิครับ แน่นอนครับที่นี่ก็สินค้าต่างๆครบครันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Apparel นะครับอุปกรณ์ที่อำนวยความสะดวกในเรื่องของการเดินทางการแข่งขันอุปกรณ์เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์นะครับ และรวมไปถึงของแต่งของรถดูคาติคันเก่งของลูกค้าทุกท่านนะครับก็อยู่ที่นี่ครับที่โชว์รูมดูคาติแบงคอกสุวรรณภูมิครับ และนอกจากนั้นแล้วนะครับโชว์รูมดูคาติแบงคอกสุวรรณภูมิแห่งนี้ยังมีเนื้อที่มากกว่า 1,000 ตารางเมตรสามารถจัดแสดงรถได้ถึง 30 คัน โชว์รูมนี้นะครับถือได้ว่าเป็นโชว์รูมที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียแปซิฟิกก็ว่าได้ครับ และสำหรับโซนนี้ครับ Scrambler Garage Life นะครับซึ่งก็ตกแต่งในสไตล์แบบ นะ Scrambler Ducati นะครับนอกจากจะมีสินค้าที่เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์แล้วโซนนี้ก็ยังเหมาะมากครับกับการนั่ง hang out นะครับ รอรับบริการหรือว่ารอพบเพื่อนฝูงต่างๆโดยเราจะมีของว่างรวมไปถึงกาแฟคุณภาพดีที่เราได้รับความร่วมมือจาก Nespresso ครับ และนี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งครับที่ทาง Ducati Thailand ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง Service Room ครับ สามารถรองรับรถได้มากถึง 70 คันนะครับ มีอุปกรณ์ต่างๆ มากมายไม่ว่าจะเป็นเครื่องดูดไอเสีย Diagnostic นะครับ รองรับงานซ่อมบำรุงทั่วๆไปได้จนถึงงานหนักๆ ไม่ว่าจะเป็นการถอดล้อเปลี่ยนยาง มีแท่นเจียต่างๆนะครับ แล้วก็ทีมงานของเราก็ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีจากโรงงานของ Ducati Motor Thailand นะครับ นอกจากนั้นแล้ว ไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะเอารถไปจอดตากแดดตากลมไว้ที่ไหน เพราะว่าใน Service Room ของเรานี่ติดแอร์ครับ และที่สำคัญเราก็ยังมีการขนส่งรถของลูกค้าขึ้นมาทางลิฟต์ใหญ่ของเราด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้ครับก็คือความใส่ใจและความตั้งใจของทีมงานผู้บริหาร Ducati Thailand พร้อมแล้ว แล้วเจอกันที่โชว์รูมดูคาติแบงคอกสุวรรณภูมิ และโชว์รูมดูคาติแบงคอกประดิษฐ์มนูธรรม
หลังจากที่ทุกท่านได้เห็นบ้านหลังใหม่ของ Ducati Thailand กันแล้ว ผมมีความเชื่อว่าทุกท่านอย่างน้อยจะได้รู้สึกถึงความตั้งใจของทีมผู้บริหาร ความเอาจริงเอาจังของเรานะครับ ความพร้อมของโชว์รูม ฝ่ายขายและศูนย์บริการของ Ducati Thailand ในการที่จะดูแลลูกค้านะครับ ขอเรียนเชิญไรเดอร์ทุกท่านนะครับ แวะมาเยี่ยมชมโชว์รูมแห่งใหม่ของเรานะครับ แล้วพบกันครับ ขอบคุณครับ